ต้อนรับเข้าสู่ Show Me the Money Thailand Season 2 Presented by True 5G World และนี่คือสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันในรอบ Battle One on One
คิดถึงตอนพาไปเที่ยวพอว่างก็ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงด้วยกันเรานอนด้วยกันเมื่อจันทร์ที่แล้วนี่
อยากมันเริ่มกำกวมฉันเลยต้องคิดทวนคำตอนนั้นฉันคำนวณผิดในสิ่งที่ฉันควรทำ
สองคนนี้ทำมันได้ไม่เต็มที่ตื่นเต้นประหม่าไปหน่อย
เอาจริงน่าทำได้ดีกว่านี้ในรอบนี้
Every day I feel so love sick ay ทุกๆวัน I feel so love sick ay
เหมือนเขาไม่ได้ทำงานร่วมกันเท่าไหร่ แล้วมันไม่ค่อยลิงก์กัน
ก็แบบว่าเธอน่ารักแต่ว่าตัวผมไม่กล้าทักก็แค่เห็นหน้าเธอครั้งแรกก็อยากจะเก็บไปนั่งชักเดียว
ไม่ค่อยกลมกล่อม
มันธรรมดา
ตอนที่กูโฟกูลง detail Let me tell you how I feel ตอนที่ SD ให้สร้อยกับผมรู้สึกเหมือนได้ Gucci belt Gucci belt
ไม่ได้นัดกันเลยอ่ะ อยู่ดีต่างคนต่างใส่ skill กัน
มาดิ มึงเข้ามาอีกดิกูจะกลบอิทธรณีสู่กูทำจริงไม่ได้คิดขู่ยังไม่หลบหลีกกูต้องหงุดหงิดจะมาตุกติกกูจะพิสูจน์ตรงนี้คือที่ของกูและต้องเป็นกูที่มีชีวิตอยู่เอาวะ
นี่คือการดวลแบบตัวต่อตัว และผู้ที่อ่อนแอกว่าต้องออกจากการแข่งขันแบบไม่มีข้อต่อรอง แสดงความยินดีกับเซนหยาบด้วยครับ อิวข้าง มู่หลานครับ และชะตาชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ติดตามลุ้นกันในสัปดาห์สุดท้ายใน Show Me the Money รอบ Battle One on One
สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย nPerf รางวัลระดับโลก 4 ปีซ้อน
Panda Boys 8.5 คะแนน คุณเลือกใครครับ
เลือกจ้าบอยครับผม
จ้าบอยบนเวทีเลยครับ คิดยังไงกับ Panda Boys
ผมชอบแบกน้ำหนักครับ
Panda Boy นะครับ เตรียมตัวให้ดีครับ เจอผมรุ่นเก่ารุ่นแก่เจอรุ่นใหม่ครับผม
แสดงความเสียใจกับจ้าบอยด้วยนะครับ Panda Boys บอกอะไรกับเราหน่อยสิครับ
ก็คือการขึ้นมาเนี่ยเราขออย่างแรกไม่ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านจะแพ้หรือจะชนะ คือขอให้การแสดงมันออกมาดีที่สุดที่เราหวังไว้แค่นี้ครับ ก็คือแบบมันเต็มที่แล้วมันออกมาดีแล้วผมก็รู้สึกดีใจกับมันครับ
และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ แสดงความยินดีกับ Panda Boys
สุดยอดมากครับ Panda
ดีใจด้วยจริงครับ
เที่ยวมากครับ
นี่มันคือลิขิตของกู ปลายทางกูจะไปให้ถึงต่อให้มันจะเกิน limit ของกู
แดมสวีทมาเลยครับ 8.5 เอาละฮะอยู่ในระดับยอดเยี่ยมนะครับตัดสินใจยังไงครับแดมสวีท
ขอบคุณครับ ผมเอาน้องที่เขาวอนผมมาตั้งแต่วันแรกเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
น้องสไปซ์ครับ
สไปซ์มาเลยครับ
ผมรู้สึกว่าผมชอบคู่แดมสวีทกับน้องสไปซ์มาก
อีกคนหนึ่งเป็นสายเมโลดี้อีกคนหนึ่งเป็นสายลูกทุ่งถ้ามาเจอกันเนี่ยมันน่าจะสนุกครับผม
งานที่ออกมามันจะต้องเป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับแล้วเป็นอะไรที่แบบว่าเราน่าจะยังไม่เคยเห็นกัน
เด็กกับผู้ใหญ่สู้กันผมอยากเห็นว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ
และแสดงความเสียใจกับแดมสวีทด้วยนะครับ แต่โชว์ของพวกคุณงดงามเหลือเกิน อยากให้พวกคุณพูดความรู้สึกที่ได้ทำโชว์ด้วยกันที่ได้ battle ด้วยกันหน่อยสิครับ
ครับจริงๆสไปซ์เป็น ผู้เล่นที่ผมเชียร์ที่สุดในซีซั่นนี้ครับแล้วก็ตอนแรกที่เดินไปทักน้องก็คือเดินไปหาเขาว่าอยากจะชื่นชมน้องเนี่ยน้องก็หันมากอดเราหนักมากเลย เราก็รู้สึกสนิทตั้งแต่เราแรกๆแหละ ก็จริงๆตอนที่เลือกน้องขึ้นมาก็แอบกลัวน้องมากๆครับ แล้วใจถ้าเกิดจะอยากไปต่ออะไรเงี้ยเราต้องเลือกคนที่เราคิดว่าเราน่าจะเหนือกว่าแบบขาดอะไรเงี้ยฮะแต่น้องคนนี้ผมรู้ว่าผมไม่น่าจะ สู้เขาได้ในเรื่องของไฟเรื่องอะไรเงี้ยผม มันได้มาเติมเต็มมากกว่าในการแบบเริ่มมาโชว์ด้วยกันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คุยกันตั้งแต่เริ่มทำโชว์แล้วว่า อยากจะให้เขาเป็นคลื่นลูกใหม่ของสาย melodic อย่างที่พี่ๆบอกนะครับแล้วก็ภูมิใจมากกับน้องคนนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมมองว่าแดมสวีทนี่คือเขาแบบจิตใจดีนะเขาพยายามส่งน้องเขารู้ว่าน้องอ่ะชนะแน่ เขาพยายามส่งผลักดันให้แบบเข้ารอบไปเนี่ยผมนับถือใจเขามาก
รักที่กูชัดพอยังที่กูมาแบบรู้ให้มึงนับรอคำให้มึงจำพอคำแล้วก็นับรอวันวันที่กูได้เป็นตำนานแต่มึงแค่แมลงวันที่เอาแต่เกาะกระแสกันยัง
เหมือนดูคอนเสิร์ตอ่ะผมไม่ได้มาคัดเลือกน้องๆหรืออะไรเงี้ยผมมองว่าแต่ละคนโอ้โหคือเคมีตรงกันมาก
Put the pain away ความเจ็บพวกกูเจอกัน every day lady hey where the lady where the lady